สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ดมีนาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account นะคะ ไลน์ แอด แอท tarot by Luktan เลยค่ะ เดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Strength ค่ะ King of Swords Death Five of Pentacles นะคะ Nine of Wands Ace of Pentacles Queen of Cups Queen of Swords นะคะ Eight of Pentacles และใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็น Four of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ คุณจะมีความเข้มแข็ง มีความสามารถกล้าตัดสินใจนะคะ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเงินก็ต้องมีการระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้ด้วยค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ตัวของ เอ่อ Eight of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณเองนะคะ จะมีความชำนาญในเรื่องของการงานแล้วก็การหางานหาเงินของคุณอยู่แล้วนะคะ งานงานของคุณนะคะ ถือว่าเป็นไปได้ความราบรื่นนะคะ ตัวคุณเองมี skill ในเรื่องของงานของคุณประสบความสำเร็จได้นะคะ Queen of Swords แล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณมีโอกาสในการตัดสินใจนะคะ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงค่ะ ใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณในเรื่องของการทำงานของคุณไปนะคะ ตัวไพ่ตรงกลางของคุณเป็น Strength ค่ะ ตามมาว่าเดือนนี้คุณจะมีโอกาสในการควบคุม control ทุกอย่างไปในทางที่ดีค่ะ อุปสรรคปัญหาใช่ว่ามันจะไม่มีเนาะ แต่ Strength ขึ้นมาเนี่ย ตามมองว่าคุณเองจะเอาอยู่ในทุกสถานการณ์นะคะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่างานของคุณนะคะ คุณสามารถทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่สถานการณ์รอบข้างค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในสถานการณ์เนาะ มีความปวดหัว มีความเครียดอยู่พอสมควรเลยค่ะ King of Swords แล้วก็ Death ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเข้ามานะคะ มีภาวะในความเป็นผู้นำ มีความกล้าตัดสินใจมากขึ้นค่ะ Death ขึ้นมาเนี่ย ในบางกรณีเนี่ย ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าจะดีเนี่ย ก็คืองานด้านของสาธารณสุขนะคะ การแพทย์ การพยาบาล หรือว่าเรื่องของอ่าประกันต่างๆเนี่ย จะถือว่าไปในทิศทางที่ดี แต่ในอีกมุมนึงอะค่ะ Death เนี่ยบ่งบอกถึงการ สิ้นสุดบางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจเป็นการเลิกกิจการ บางกิจการที่ไม่ทำกำไรหรือว่าทำให้คุณขาดทุน อันนี้คุณเองอาจจะต้องตัดสินใจตัดจบมันไปนะคะ ตัวของ Ace of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ตามมองว่าการตัดจบครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการลงทุน ถ้าถามว่าการลงทุนของคุณในตอนนี้มันเหมือนลงทุนน่ะ มันอยู่ในบนความจำกัดของตัวเองค่ะเงินเข้ามีเข้ามามันพอมีนะคะ แต่บางทีค่ะ คุณก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนสักเท่าไหร่ แต่มองในแง่ดีนะคะ การลงทุนช่วงนี้คุณก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ ไม่ได้ลงทุนอะไรแบบตามใจตัวเองนะคะเชิญขึ้นมาเนาะ ตาลมองว่าคุณเองค่ะ จะมีโอกาสในการที่ control ทุกอย่าง การงานการเงินของคุณนะคะ มันจะอยู่ในการ control ของคุณเนาะอะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาเดือนนี้ก็จะมีโอกาสในการตัดจบได้นะคะ ในมุมของการเงินนะคะ ลูกตาลมองว่าการเงินของคุณนะคะคุณเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาเนาะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นทุกขลาภนะคะ คือบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะ หรือว่าการค้าการขายของคุณนะคะ มันอาจจะมีปัญหา ซึ่งอาจจะต้องเอาเงินพวกนี้ไป support สนับสนุน สุดท้ายอะค่ะ การเงินอะค่ะ มันก็ต้องอยู่กับการ control ของตัวเอง และถามว่าทำได้ไหม แต่มองว่าสุดท้ายคุณจะสามารถ control ได้ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้อยู่ดีค่ะ ลูกตาลเชื่อมั่นว่าชาวราศีมีนนะคะ จะมีโอกาสในการ control ทุกอย่างแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ อะไรก็ไม่เกินความสามารถของคุณนะคะ ชาวราศีมีน ด้านการเรียนช่วงที่ผ่านมาค่ะ น้องๆชาวราศีมีนอาจจะมีภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ มีโอกาสได้เป็นแบบหัวหน้าห้อง หัวหน้ากิจกรรมอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสได้นะคะ หรือว่าเป็นหัวหน้าทำงานกลุ่มก็ได้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราถือว่าสบายๆชิลๆค่ะ แต่อาจจะเป็นช่วงนี้นะคะ ที่อาจจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในพร้อมๆกัน มีโอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ King of Swords ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆชาวราศีมีนอาจจะมีภาวะในการที่ต้องขยันมากขึ้นนะคะ Death แล้วก็ Five of Pentacles ขึ้นมาค่ะ พี่ตาลมองว่ามีโอกาสที่จะต้องรีบเคลียร์ในเรื่องของงานของเราให้มันเสร็จนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย Five of Pentacles บ่งบอกว่าคะแนนของเรามันเหมือนอาจจะได้น้อยนะคะ บางทีอะค่ะ มันเหมือนกับเราเองอะค่ะ อาจจะทำงานแล้วก็เหมือนกับอยู่กับ deadline แล้วมันทำให้เหมือนอาจจะขาดการตรวจทานหรือว่าคะแนนมันนะก็เลยอาจจะออกมาในลักษณะที่ได้น้อยกว่าที่เราต้องการนะคะ ตัวของ Ace of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ๆอะไรมันก็มีเนาะ แต่ว่า Four of Pentacles บ่งบอกว่าให้เราอะกลับมาตั้งสติมีสมาธิมีความนิ่งให้มากขึ้นนะคะ พี่ตาลเชื่อว่าทองน้องชาวราศีมีนเนี่ยเรามาดูดวงเนาะ เรามาดูดวงล่วงหน้า ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ คือเรามีสติมีปัญญามีอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ พื้นฐานเราดีอยู่แล้วค่ะ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจ ขอให้เราพยายามมากขึ้นนะคะ คะแนนที่มันเคยเหมือนกับจะได้น้อยเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสในการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้คะแนนกระเตื้องขึ้นได้นะคะ สำหรับเดือนนี้ เดือน เดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้อยู่ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าถ้าดูจากตรงนี้ค่ะเหมือนคะแนนอาจจะออกมาไม่ดีนัก แต่ถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเราก็ต้องขยันเพิ่มนะคะ ชาวราศีมีนพี่ตาลเป็นกำลังใจให้ค่ะ ด้านความรักค่ะ คนโสดชาวราศีมีนเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิก หรือว่าจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้นะคะ แต่ตันรู้สึกว่าตัวคุณเองค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีความระแวงสงสัยนะคะ เหมือนกับมีความไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะ บางคนคุณเองอาจจะเคยจบกับเรื่องที่แบบแย่ๆ เรื่องเศร้าๆมาค่ะ แล้วก็ตัวของ Five of Pentacles บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำด้อยค่านะคะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญนะคะ คือตันอยากให้ทุกคนอะเชื่อมั่นในศรัทธาในตัวเองนะ ตัวของ Strength ขึ้นมาตันมองว่าตัวคุณเองอะค่ะ มีความเข้มแข็ง มีความเก่ง ความฉลาด อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย คุณก็สามารถแก้ไขให้ตัวเองได้นะคะ ตัวของ Four of Pentacles เป็นใบสรุป ตันมองว่ามีคนเข้ามาก็จริงแต่รู้สึกว่าคุณเองอาจจะยังไม่เปิดใจให้เขารัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ก็ใช้วิจารณญาณคุยกันเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆขยับเนาะ เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ คอมมิตเมนต์ นะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ชาวราศีมีนทำก็คือการจบกับตัวเองค่ะ แล้วก็กลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ Five of Pentacles ที่ขึ้นมาเนาะ แต่มองว่าเราอะเหมือนกับ มองตัวเองว่าเป็นคนที่แบบตัวเล็กเกินไปอะค่ะ สิ่งสำคัญกลับมารักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็และโอกาสดีๆจะหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะ คนรักดีๆยังมีอยู่ในโลกนะ อย่าเพิ่งมีทัศนคติที่แย่กับความรักเกินไปนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองด้วยค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่า อ่า คุณเองนะคะ จะมี อ่า ภาวะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นราบเรียบนะคะ แต่ว่า Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมุมดีก็คือราบรื่นดี แต่ในอีกมุมหนึ่งบางทีเราก็มองเห็นเขาเป็นของตายได้นะ Eight of Pentacles ค่ะ เรารู้ ถึงนิสัย รู้ถึงจิตใจของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ มันเหมือนแบบ เอ่อ มองตาก็รู้ใจ แต่ในอีกมุมนึงนะคะ บางครั้งอาจจะเคยแบบละเลย หรือว่าพยายามควบคุม control เขาก็ได้นะคะ King of Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของปากเสียง อีโก้ หรือว่าการที่เราอะค่ะ พูดจาเราอาจจะต้องให้เกียรติกันมากขึ้น หรือการพูดตรงเกินไป มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณสิ่งที่คุณควรทำคือการเพิ่มความอ่อนโยนนะคะ ไปในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ Strength ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าการตัดสินใจของคุณจะมีผลต่อเรื่องของความรักของคุณค่ะ บางคนนะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คนรักของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกระแวงสงสัยเนาะ ตัวของ King of Swords ขึ้นมาค่ะ อย่างที่บอกเลยนะว่าต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูด การสื่อสาร คำพูดที่ตรงเกินไปอาจจะบาดใจหลายๆคนนะคะ Death แล้วก็ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองค่ะ มีโอกาสที่จะ ตัดจบความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความน้อยอกน้อยใจ ต้อยต่ำด้อยค่า ใครที่เราอยู่ด้วยแล้วเราดูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอ่ะคุณอาจจะใช้ความกล้าของคุณนะคะ ตัดสินใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ จบความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าถึงความเป็น toxic เนาะ เจอ Strength ขึ้นมาพร้อมกับตัวของอ่า Ace of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยอาจจะตัดจบจากคนเก่าไปเนาะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันได้ หรือบางคนสามารถจะเคลียร์อุปสรรคปัญหาไปได้เนี่ย คุณมีโอกาสในการมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ แต่ว่าตัวของ Four of Pentacles ขึ้นเป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองว่า คุณเองอาจจะมีความกักในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ค่ะ บางคนเนี่ยรักแต่ว่าไม่ได้แสดงออกกับความรักของคุณอย่างเต็มที่นะคะ แต่มองว่าเดือนนี้มันจะมีความตึงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ความเก่งความฉลาด แล้วก็ความรู้สึกเหนื่อยล้าในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีอยู่ สิ่งสำคัญค่ะ ถ้าคุณอยากจะก้าวผ่านมันไปให้ได้นะคะ Strength ขึ้นมาอยากให้คุณนะคะ ใช้สติปัญญา ใช้ความกล้าหาญนะคะ แก้ไขอุปสรรคปัญหาไปได้ค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน และสุดท้ายนะคะ คนรักของคุณคือจะเห็นค่าในตัวเราค่ะ อะไรที่ไม่ใช่นะคะ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสในการที่จะเคลียร์ออกไปนะคะ อะไรที่เป็น toxic ก็จะออกไปจากชีวิตคุณได้ค่ะ สำหรับเดือนนี้ ด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้อยากให้ระมัดระวังการนั่งอะไรนานๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเหมือนเราเครียด เราวิตกกังวล หรือว่าเรามีความหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะค่ะ ความเครียด ความวิตกกังวล การนั่งอยู่ออฟฟิศนานๆนะคะ หรือว่าทำท่าอะไรนานๆ เหมือนกับเป็นการที่แบบอยู่ในท่าทางที่ผิดอะค่ะ มันเหมือนเราจะต้องปรับเปลี่ยนอิริยาบถอะค่ะ เหมือนอยู่อะไรนานๆ แล้วมันจะทำให้ เอ่อ อาจจะมีอาการในการปวดเมื่อยได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าปล่อยไปนานๆ มันอาจจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ เดทขึ้นมานะคะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วย แล้วก็ Five of Pentacles เนี่ย แต่มองว่าบางครั้งคุณเองอะค่ะ อาจจะทานอาหารไม่เป็นเวลา สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเป็นการที่ เอ่อ เราอะค่ะจะต้องทานอาหารให้ถูกสัดส่วน ถูกเวลา แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะแต่มองว่าสิ่งสำคัญนะคะ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เดือนนี้คือถ้ามันจะต้องระวังก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมต่างๆของเราเนาะ ปรับเปลี่ยนวิธีการกิน การนอน การใช้ชีวิต หรือรูปแบบในการนั่ง นั่งทำงานด้วยก็ได้นะคะ ก็ถือว่าจะดีขึ้นได้ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ระวังเรื่องสุขภาพไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ ด้านการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคทานให้กับคนยากไร้นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายค่ะ จะทำบุญให้โรงพยาบาล มูลนิธิ หรือ อ่า สถาน อ่า ที่ดูแลผู้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถทำได้นะคะ บริจาคทานก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะ ขอให้เราค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ เราเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ